หมดแล้วหมดเลยนะครับ นาทีนี้มีเท่าไหร่ก็ไม่พอกัน ต้องหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท แห่งธรรมอุทยานเท่านั้นครับ วันนี้ผมรีบนำมาลง YouTube ให้ทุกท่านรับชมก่อน ก่อนที่ยอดจองจะเต็ม เหลือแค่ สามสิบ ดอกสุดท้ายครับ ของดีปีลึก ตะกรุดปั๊มจีวรหัวใจเศรษฐี รุ่นแรก เจ็ดเจ็ด เนื้อเงิน ด้านในบรรจุยันดวงมหายันโภคทรัพย์ หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่า ยันดวงราชา โบราณว่าใครมีไว้ค้ำดวงชะตา จะมีแต่โชคดี มีแต่คนช่วยเหลือเกื้อกูลอยู่ไม่เว้นวัน แม้ในยามตกทุกข์ได้ยากก็ไม่ขัดสน จะมีแต่คนอุปถัมภ์ค้ำชูอยู่เป็นนิจ ไม่ลำบากมีโชคแบบราชา ทั้งยังผ่านพิธีการปลุกเสกอธิษฐานจิต โดยพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง อันดับหนึ่งของแดนอีสาน ผู้ที่มีพลังจิตแก่กล้า มีญาณอย่างรู้ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ด้วยอานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ของมหายันดวงมหาโภคทรัพย์ ผนวกกับพลังจิตอันแก่กล้า ของหลวงปู่มหาศิลา จึงถือกำเนิดก่อเกิด เป็นตะกรุดปั๊มจีวรหัวใจเศรษฐีรุ่นแรก เจ็ดเจ็ด จัดสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านกาลเวลามาอย่างยาวนานถึง สาม ปี วันนี้ผมได้มาแบ่งปันทุกท่านเป็นเนื้อเงิน ปั๊มตาวัดตอกโค้ดตอกเลขทุกดอก ร่วมบุญเช่าบูชา ดอกละ ห้าร้อย บาทจัดส่งฟรี ผมมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มแม้แต่บาทเดียวครับ ตะกรุดจะเดินทางมาถึงผม พร้อมจัดส่งให้ทุกท่านในวันพรุ่งนี้ วันที่ ยี่สิบหก เมษายนครับ สำหรับค่ำคืนนี้ขออนุญาตลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ